สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ วันนี้ก็ล้างท่อรั่วไม่ดีเปลี่ยนชุดคลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับ รีโว่ สองจุดแปด หัวเดียว ครับ โอ้เหยียบน้ำมัน ของเต็มเลย เดี๋ยวเอารถไปลองนะครับ เอารถไปลอง ปุ๊บ เอาไปซื้อ อะไรด้วย เหยียบอะไรวะ ว้าว เออ โอ้ มันดีตรงที่ว่าเวลาเราล้างท่อรั่วไม่ดีที่สกปรกมากๆเสร็จแล้วครับ อะไรอะไรมัน เร่งนี่มันปึ๊ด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 เลยอ่ะ นี่เดี๋ยวไปลองดูอีกทีว่ามันจะดังอีกไหมหกสิบ หกสิบมันจะดังอีกหรือเปล่า โดดกระดงกระเด้งกระดงกระเด้งเชื่อมหูโชคเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า อันนี้ก็ กี่โมงแล้วอ่ะ สี่โมงแล้วมั้ง ครับ สิบห้าห้าสิบสี่ สี่โมงเบ็ดเสร็จ อ่า ส่วนเรื่องเกียร์ที่ว่ามันเยิ้มมันซึมนะครับเกียร์ที่เยิ้มที่ซึมเนี่ยอ๋อมันรั่วแบบหลายที่มากเลยมันจับจุดไม่ถูกเลยนะ ว่ามันรั่วตรงไหนนะ เบื้องต้นก็เปลี่ยนซีลครับซีลหน้าแป้นของอ่าหน้าเกียร์นะครับที่ยึดลูกปืนกดคลัตช์นะแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะครับ ตรงไหนที่ดูแล้วเป็นไปได้นะครับส่วนรอยต่อเกียร์เนี่ยมันไม่น่ารั่วหรอกครับเพราะว่ารั่วยากนะครับโตต้าเนี่ย นอกจากว่ามันโดนกระแทกเกียร์มันร่วงเกียร์มันหล่น นะ <laughs> ครับ เพราะว่าดูรอยแล้วมันก็เยอะมานานแล้วอ่ะมันเป็นแบบขี้ดินเกาะหนาเตอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองลองวิ่งแล้วก็มายกดูอีกรอบหนึ่งนะว่า มันเยิ้มมันซึมตรงไหนนะครับ ถ้าเราเห็นมันเยิ้มมันซึมตรงจุดที่ว่ามันออกเนี่ยมันจะเห็นรู้ก่อนเลยนะ นะครับถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะครับมันมันเยอะไม่หมดนะทั้งเกียร์เลยอ่ะ มันไม่รู้เลยว่ารั่วตรงไหนครับจับจุดไม่ถูก อันนี้ผมล้างใหม่แห้งหมดแล้วนะครับอันนี้ตอนจะเอารถก่อนจะเอารถลงจากลิฟต์ก็ฉีดน้ำอีกรอบนะครับใต้ท้อง ฉีดน้ำยาฉีดน้ำนะครับ ของเดิมเนี่ยสองเครื่องสองพันแปดนะแต่เหยียบเนี่ยของเดิมเนี่ยค่อยออกตัวเงี้ย มันจะอืดนะครับของเดิมนะเนี่ย แต่อันนี้มันพุ่งนะครับอันนี้มันเหยียบ เหยียบนิดเดียวมันขึ้นเลยนะ เนี่ยแล้วเกียร์สี่นะหกสิบนะเหยียบ เนี่ย เนี่ยครับ มันจะไม่ดังเลยนะ คลิงคลิงอะไรอ่ะ หรือว่าเราเหยียบไม่เป็นวะ <laughs> แต่ผมเมื่อคืนผมเหยียบตั้งหลายรอบแล้วนะ จบคลิปนี่ผมยังเหยียบตั้งหลายรอบคลิปนี้แค่สองสามรอบนะ ก็ขี่ช้าๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ลองเหยียบออกตัวนะ นะปกติอย่างเงี้ยมันจะเคร่งเคร่งแหละอันนี้ไม่ดังแล้ว ใช้ได้ แล้วก็ ตอนนี้มันแค่เกียร์สี่เราแตะนิดเดียวมันก็พุ่งแล้วนะครับ เนี่ยแตะนิดเดียวเองนะแป๊บเดียวแปดสิบเก้าสิบแล้วนะ คือมันโล่งอ่ะ นะระบบอากาศมันโล่งนะครับ อี จี อาร์ ทำงานได้เต็มที่ กลับมาปกติ วิ่งดีเหมือนเดิมนะครับ มีแต่ว่า จะถอนคันเร่งนะครับตอนเนี้ย เกียร์ห้านี่แบบของเดิมนี่เกียร์ห้ามันจะอืดๆนะ เอ่อเจ้าของรถเป็นคนที่เหมือนขับแบบว่าเกียร์ห้าเงี้ยหกสิบแปดสิบ ขี่แบบประหยัดน้ำมันอะ <laughs> นะครับ อ่าแต่สามแสน อี จี อาร์ ท่อรั่วไม่ดีเลอะขนาดนี้ก็ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะ นะครับ สามแสนโล คันสี่ประตูนี่สองแสนโลเองกองกองพอๆกันเลยขนาด ขนาดความสกปรกของกองเขม่าไอเสียเนี่ยพอๆกันเลย นะครับ ยังไง สองจุดสี่ สี่ประตูนี่ยังครองแชมป์ อ่าเขม่าไอเสียอยู่ในท่อรั่วไม่ดีนี่เยอะมาก <laughs> คันนี้ยังน้อยกว่านะครับเครื่อง สองจุดแปด ด้วย ไฟเลี้ยวนี่กลางคืนนี่ผมไม่กล้าเปิดเลย มันสว่างมากเลยเวลารถเขาสวนมานี่มันแสบตานะครับ กะไม่ถูกเลย พอสวนมามันเห็นนะมันเห็นชัดเกินไป <laughs> เนี่ยครับ เกียร์สี่มันจะพุ่งเลยนะนี่ขนาดเกียร์สี่นะ รถขนาดเครื่อง สองจุดแปด กำลังไม่มีผมก็ไม่รู้ว่าไงนะ ก็เมื่อคืนนี้เป็นกับแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์มัน อลังการเกินไป แผ่นคลัตช์ที่สปริงใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เป็นแผ่นทองแดงครับไม่ใช่ก้อนนะเป็นผ้าผสมอ่ะเนื้อทองแดงมันเยอะ อ่ามันก็ต้องมีเสียงบ้างนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหน นะครับ เพราะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้สัมผัสนะว่า แผ่นยี่ห้อไหนดีนะครับ ที่เขาทำมานะครับ แผ่นแบบว่ารถบรรทุกก็ใช้กันอะนะครับ ของเจ้าไหนดียี่ห้อไหนใช้ได้โอเคนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะใส่แต่แผ่นธรรมดา เพราะว่าแผ่นแท้มันก็แพงเหมือนกันนะ แผ่นแท้ก็ห้าพันกว่านะครับ นะแผ่นแท้แผ่นแท้เบิกศูนย์นะก็ห้าหกพันนะประมาณนะครับ หวีก็สามสี่พันแล้วอะนะครับ ชุดหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็นี้เปลี่ยนเปลี่ยนแผ่นอย่างเดียวนะครับไอ้เปลี่ยนแผ่นแล้วก็ลูกปืนกดนะครับ ลูกปืนปลายเกียร์นะครับ ซีลเกียร์นะครับ เปลี่ยน เติมน้ำมันของ เอ่อเก้าสิบ จี แอล ห้า วาโวลีนนะครับ ใส่เกินไปหรือเปล่า แล้วก็ซีลตรงที่เอ่อ พวก อะไรนะ แผ่นไอ้ฝาอุดไอ้เฟืองไม้อะหลังเกียร์ท้ายเกียร์ รั่วตรงนั้นก็เยอะนะครับ ไหลนองเลยนะ ก็เลยอุดแล้วก็ล้างเกียร์ใหม่อะไรใหม่หมด อันนี้ก็จะวิ่งมาซื้อน้ำยาแอเอออ่าน้ำยาหม้อน้ำเพิ่มนะ ซื้อน้ำยาหม้อน้ำเพิ่ม ซื้อกองโซล่า ไปใส่คันสี่ประตูนะครับ โอ้ จี๊ปจี๊ปไม่จี๊ปรถจี๊ปที่ไม่จี๊ป กลับไปจะไปทำคันสี่ประตูพอดีมีโตโยต้ายาริสอะไรนะ ยาริสแอคทีฟอ่ะ ยาริสแอคทีฟขึ้นรถสไลด์มานะครับ เอามาลง แพหลังมีปัญหานะครับ คานหลังมีปัญหา นะครับล้อเบี้ยว ก็เอามาให้ดูนะครับว่าเป็นอะไร เดี๋ยว กลับไปทำเคลียร์งานคันสี่ประตูเสร็จนะ เดี๋ยวจะได้ทำนะ เพราะว่ามันจะมีรถอ่าเลโวทำแอร์อีกคันหนึ่งนะครับ มีเลโวทำแอร์อีกคันหนึ่งต้องรีบปัดพรุ่งนี้ต้องเริ่มทำนะ พรุ่งนี้เริ่มทำแล้ว <coughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะ เดี๋ยวกลับไปเราจะไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ๋อนี่ครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้เชื่อมเรียบร้อยนะ ตัวนี้เชื่อมให้แล้วนะ นี่ครับ แล้วก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยมาแล้วนะฮะไขหมดแล้วนะครับ ตรวจเรียบร้อยแล้ว นี่ แล้วก็ดูว่ารั่วไหม อ่าแห้งแห้งรอยต่อก็ รอยต่อก็แห้งอยู่นะครับ นี่แห้งๆอยู่เลยนี่นี่ แห้งนะครับ นี่ไม่มีอะไรออกมานะครับที่วิ่งร้อนแล้วนะเกียร์ร้อนเลย นี่ครับ เนี่ยซีลอุดตัวนี้นะครับ ใช้กาว นะครับ แห้งแล้วแห้งแล้ว แต่วันข้างหน้าอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> นะฮะคอยดูเอานะครับแล้วก็ฉีดตัวนี้นะครับตอนแรกน้ำมันมันเยอะนี่ตอนแรกมีแต่น้ำมันตรงนี้ฉีดหมดแล้วนะ ฉีดให้หมดแล้วนะครับ นี่ตอนแรกตรงนี้แหลกก็มีแต่น้ำมันนะตรงนี้ มันเกาะไว้นานนะมันเกาะเป็นก้อนอะ แหลกก็ไม่รู้ว่าจะรั่วหรือเปล่านะเพราะว่าสามแสนโลแล้วนะครับ แห้งแล้วแห้งแห้งแห้งใช้ได้ นะครับ ขายหมดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเอาลง เอาลงเอาลงแล้วก็ส่งงานนะครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะเอ่ออีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวจะไปทำรีโว่สี่ประตูก่อน นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ